สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ย หางานมาให้ พอเศร้าอยากเที่ย ตอนนี้เหลืออีกร้อยก็โลครับ สี่ฮอด ตอนนี้เขาอยู่เลย ปลาปีปทุมมา น้อยหนึ่งครับ มาจอดเติมน้ำมันเติมแล้วแล้ว ไฟดับ ไฟดับหาตัวเลขบ่เห็นพี่น้องมาที่เนี่ย หาตัวเลขบ่เห็นเขากระจายเพิ่นบ่ได้ มีเงินสดกระจายบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มียอด ขึ้น เด็กปั๊มกันนั่งปวดหัวกันเนี่ยครับ กำลังหาวิธีแก้ไขเดี๋ยวลองโทรปรึกษาเสี่ยนนท์เบิ่งก่อนครับ หาโทรหาอ่า เขาเอิ้นหยังอะ หามีระดับเขตเนาะปั๊มอันนี้มีระดับเขตระดับภาคเขา ลองคุยกับเพิ่นว่าเป็น เย่เสี่ยนนท์ลอง คุยเบิ่งเอาครับ สิมีแนวทางแก้ไขอย่างใดเพราะว่า เขาที่มาล้อถ่าย ไฟมาตอนใดจังซี่บ่ได้เด้ครับหามาหาโมงแลงนี่ทุกเด้อนะ จะ ตีหาวิธีแก้ไขกันครับ ไหนน้อเนี่ยเนาะ อาบน้ำรอมาแล้วครับผม ช่วงบ่ได้เฮ็ดหยังผมก็ไปอาบน้ำทาละ แต่ถอยรถออกมา ออกจากปั๊มเพิ่นไว้ครับเพราะว่าให้เกะกะ ที่ได้เอาผ้าชุบน้ำมาลูบรถเล่นถ่าแต่แล้วครับรอเพิ่นแก้ปัญหา ครับสร้างสร้างรถเซ็ตรถไปในตัว แก้เซ้งไปครับ อันมีร้านเขาอยู่ใกล้ๆครับพอได้ตะเลิดไป กินข้าวก่อนก็ใครที่เนาะ อันนี้เขาก็จะต้อง เติมน้ำมันแล้วแล้วนี่ต้องไปกินข้าวอีกด้วยครับเนี่ยจอดกินข้าวอีกด้วยป่ะเนี่ย อืม อร่อยนั่งเฮ็ดอย่างเนาะอร่อยเนาะ โอ้กินยังไงมาจิบเมียในเพื่อนดีๆแน่สกปรกแท้โอ้
โอ้รัว
โอ้ ลูบไปแล้วรอบนึงครับตอนอยู่ในปั๊มบางเลยนะ พอไฟดับปั๊บ คิดตังคิดอย่างบ่ได้โอ้เบิดอารมณ์ลูบต่อเลยนะ เพราะว่าที่ต้องมาล้างไอ้นะครับ คราบน้ำมันเครื่องคราบจระบีนะครับออกก่อนหาถ้ารถเรามีปัญหาอย่าง มันก็ที่ฟ้องออกมาทั้งนี้แหละครับถ้าบ่ล้างมันก็ โอ้ยอันนี้มันคราบเก่าอันนี้มันคราบใหม่เนาะมันนี่แยกบ่ออกครับ พอท่านได้โทรถามทีมงานเลยพากันฮอดใดกันแน่แล้ว ขี่มาบ่เห็นไผจักคันครับ จักเจ้าของอยู่น้ำก้นเขาหรือจักอยู่น้ำหน้าเขา กำลังปรึกษาผู้จัดการนะครับ จังไดได้ มันเที่ยงยังหรือ
บายเร็ว
ไปแล้ว
อืม
โอ้นอนไหลนั่นแหละ ตาตูบตาปูบตาปูบเว้ย
บาย
โอ้
โอ้มันก็
ปาดใบฮอดพุ่นบ่ใบสามพุ่นหรือว่าเขาอะ
ดูเลย
ใบสามใบสี่มันฮอดบ่เนี่ย
ตัวว่า
ใบสามโมงกว่ามันฮอดบ่เนี่ย
ตัวว่าที่บายแล้วเนาะว่าไหน
ปะ เอาไร
เดี๋ยวเจ้าให้เอ่อเจ้าไว้ให้ผมเอาไว้
เอาของมึงละ
แล้วก็เดี๋ยวเขาให้ให้เขาแจ้งยอดไปแล้วเขาก็ให้เพื่อนโอนมา
โอนเป็นเงินสดเอาอ่ะ
อ่ะ
บ่บ่ได้เอากับบัตร
นะเพราะว่ามันเพราะว่าเพื่อนยังไม่ได้ตัดยอด
เออ เออ เอาดีแล้วครับ ผู้จัดการเพิ่นก็ซอยแก้ปัญหาให้ครับ ขอไลน์กันไว้เอา บอกเพื่อนถ่ายรูปรถไทยทะเบียนไว้เป็นพยานนั่นน่ะเออพยานนั่นน่ะ หามึงหนีได้แจ้งตำรวจจับถึก โอ้ดีครับ แก้ปัญหาได้แล้วใครเนี่ย โอ้ยว่ามันจะได้ออกสี่ห้าโมงแลงที่สนอก มาหาทางงานให้กันเนี่ย <laughs> หมอนี่เป็นย้อนหมอนี่บ่เนี่ยฮะไปเฮ็ดหยังมาเนี่ยบักลาเนี่ย เออสองสามมื้อมาเนี่ยมันอยาก ปกติหมอนี่น้ำหนาแต่มูเนี่ยนะครับ บ่บ่บ่นำก้นผู้ใดอีกอะ สามสามมื้อแล้วนี่มันเล่น เข้างานค่ำทุกมื้อเลยเนี่ย เอ้ยเนาะ มีของเฮาคันเดียวครับที่ตัดตัดบ่ทัน คันอื่นเพิ่นเติมเพิ่นม่มออกพอดี ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ